คนรักมะเขือเทศต้องไม่พลาดเมนูนี้กับเมนู Burrata Salad ค่ะ ใส่มะเขือเทศสดๆ ช่วยเสริมสร้างไลโคปีน เราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดบัลซามิก คนไม่กินมะเขือเทศเนี่ยยังต้องหลงรัก ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลย เรานำผักแต่ละอย่างมาล้างกันก่อนค่ะ วันนี้น้องหมูใช้ผักเลสคอรัสค่ะ ผักล็อกเก็ต และมะเขือเทศราชินีค่ะ ตัวน้ำสลัดของเราจะมีน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำส้มสายชูบัลซามิก ค่อยๆใส่ลงไปเป็นสายนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนเรื่อยๆค่ะ คนให้น้ำมันมะกอกกับน้ำส้มสายชูเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ จากนั้นค่ะตามด้วยกระเทียมสับค่ะ พาสลีย์สับค่ะ พริกไทยดำบดค่ะ และน้ำตาลทรายฮาล์ฟแคลอรี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ น้ำสลัดของเราเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นำผักจัดลงจานปริมาณได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นวาง Burrata Cheese ลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยราดน้ำสลัดที่เราทำไว้ค่ะ Burrata Salad พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กินมะเขือเทศยังไงให้ไม่น่าเบื่อ แถมยังช่วยเรื่องสุขภาพด้วย จดสูตรไปทำตามกันได้เลยนะ น้องหมูไม่หวง ตัวชีสอร่อยรสชาตินมนมนัวนัวตัดรสด้วยน้ำสลัดบัลซามิกเปรี้ยวอมหวาน ได้ความสดชื่น กินคู่กับผักสลัดและมะเขือเทศสดลงตัวเลย